ภาพล่าสุดอดีตพระเอกสเตฟานเป็นอีกอดีตพระเอกหนุ่มที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มสเตฟานทสิทธิ์ลูกครึ่งไทยอิตาลีเขาศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีและย้ายไปเรียนที่โรงเรียนบางกอกพัฒนาและศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ University of Bristol ประเทศอังกฤษหลังจากเรียนจบได้ 3 ปีหนุ่มสเตฟานก็ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งไป casting โฆษณากาแฟแต่ไม่ผ่านหลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่ออีกหนหนึ่งโดยได้เล่นเป็นโฆษณาพรคู่กับซาร่ามาลากุลเลนและนอกจากนั้นก็ได้ถ่ายโฆษณามาโดยตลอด ต่อมาเขาก็ได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายชุดแบบว่ายน้ำแต่ก็ไม่ได้ไป และได้รับการชมเชยให้ไปเดินแบบจนกระทั่งต่อมาได้รู้จักกับจิตรดา ดิษยานันท์ค่ายกัตนาจึงได้เล่นละครเรื่องทาลิขิตโมงแดง ดอกเบี้ยเคลียร์รัก หลงเงาจันทร์และแรงฤทธิ์พิศวาสสเตฟานได้ยุติรับงานการแสดงตั้งแต่ปี 2557 เพื่อประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว ปัจจุบันสเตฟานได้ทำคอนเทนต์ใน ยูทูป ชื่อช่องว่า My Quest ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับการเดินทางพาไปเที่ยวในที่ต่างๆ คลิปแรกที่ปล่อยออกมา EP 1 สเตฟานหลังเลิกเล่นละครทำอะไร และช่อง Anti Hero Thailand ก็มาเป็นช่องเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอล และเกมจนถึงปัจจุบันนี้และถึงแม้ว่าหนุ่มสเตฟานนั้นจะไม่มีผลงานในวงการบันเทิงให้แฟนๆได้ชมเหมือนเมื่อก่อน แต่เจ้าตัวก็ยังคงออกมาอัปเดตชีวิตและความเคลื่อนไหวต่างๆของตัวเอง ผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ ซึ่งชีวิตของหนุ่มสเตฟานนี้ก็แฮปปี้และมีความสุขดี พร้อมทั้งล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับแฟนสาว แถมยังเก็บภาพมาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงกันอีกด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่สเตฟานก็ยังคงเป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนอยู่เสมอนั่นแหละค่ะ